กลับเข้าสู่ห้องแห่งจินตนาการกับภารกิจสุดท้ายกันครับ ภารกิจนี้พิชิตเหรียญทองครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือน้ำมีไว้สำหรับดินน้ำมัน 20 ก้อน น้องๆจะได้รับดินน้ำมันคนละ 1 ก้อนทำยังไงก็ได้ไม่ให้ดินน้ำมันจมน้ำแต่ยังไม่พอนะครับ ยังมีอุปกรณ์อื่นๆเข้ามาวางคู่กันด้วย 1 คน 1 ก้อน 1 ชิ้นแหมแค่นี้ก็รู้สึกได้ถึงความยากแล้วล่ะครับ
โอ้เหมือนอิฐเลยอะ ไอมันเอาหมดเลยนะเอาหมดเลย ไม่ได้ดินน้ำมันเลยอะไปปรึกษากันเร็ว
เริ่มต้นได้ดีทีเดียวครับ มีการเรียกให้เพื่อนมาประชุมวางแผนกันก่อนซะด้วย มาถูกทางแล้วเหรอครับ แต่อ้าวทำไมเป็นแบบนี้ล่ะครับ ไหนบอกว่าจะประชุมกันก่อนไง ทำไมถึงแบ่งออกเป็น2กลุ่มล่ะครับ ต่างคนต่างคิดต่างทำแบบนี้ แล้วจะไปกันรอดไหมครับน้องๆ
ช่วยไหม
ดูเหมือนว่าน้องๆนี่จะลองเอาดินน้ำมันมาลอยน้ำดูก่อนแล้วครับ มีการดัดแปลงรูปทรงซะด้วย ที่เห็นนี่จมกันทุกคนครับ บอกแล้วว่าให้ประชุมกันก่อนครับ
โอ้โหเดี๋ยวไข่ แผ่นลอย โอ้ยเนี่ยเกือบลอยแผ่นลอยเดือด แผ่นลอยแต่
เอ๊ะเดี๋ยวนะครับเหมือนจะลอยนะครับเนี่ย แต่ก็มีน้ำไหลเข้ามาเหมือนกันครับ จะรอดไหมครับเนี่ย แหมแล้วก็จมจนได้ครับ แต่ก็ถือว่าใช้ได้สำหรับการทดลองครั้งแรก ดูเหมือนน้องบิวนี่กำลังปั้นดินน้ำมันให้ขอบสูงขึ้นนะครับ จากที่เห็นนี่ทรงคล้ายๆถ้วยชามนี่แหละครับ ก้นก็จะลึกหน่อย สงสัยว่าน้องบิวคิดว่าวิธีนี้จะมาถูกทางแล้วล่ะครับ
ไม่
แหมสำเร็จครับน้องบิวของเราค้นพบวิธีให้ดินน้ำมันลอยน้ำจนได้ รู้สึกเหมือนว่าน้องบิวนี่จะบอกเพื่อนๆให้ลองใช้วิธีนี้ดูครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมีเพื่อนๆเชื่อน้องบิวกันบ้างหรือเปล่า สงสัยว่าเวลาสำหรับการซ้อมนั้นเหลือน้อยแล้วล่ะครับ น้องๆทุกคนก็เลยขอทดสอบแบบแข่งขันจริงๆ คนแรกนี่เป็นไข่ไก่นะครับ น้องแพรวาปั้นดินน้ำมันได้ดีเลยทีเดียว สำเร็จครับลอยได้อย่างสวยงามเลยทีเดียว อาจจะเป็นเพราะว่ารู้เทคนิคมาจากน้องบิวนั่นเอง ส่วนน้องคนนี้นี่เลือกของเล่นเป็นกบไหลานครับ รูปทรงดินน้ำมันนี่เหมือนเรือนะครับ จะจมไหมครับนั่น ไม่น่าเชื่อครับ นี่ก็คงใช้เทคนิคเดียวกับน้องบิวครับ โอ้โห น้องคนนี้ลำบากเลยครับ เพราะเป็นที่เย็บกระดาษนั่นเอง แหมวางเร็วมากครับ มาดูน้องแม็กกันบ้างครับ ไม่รู้ว่าจะปั้นดินน้ำมันเป็นรูปทรงอะไร และของที่เลือกนั้นเป็นอะไรครับ เป็นไม้หนีบผ้านะครับ และที่ต่างจากเพื่อนๆนั่นก็คือ ดินน้ำมันยังเป็นก้อนอยู่เลยครับ สงสัยน้องแม็กจะไม่เชื่อน้องบิวนะครับเนี่ย นั่นจมยังไม่ต้องสงสัยครับ น้องแม็กนี่อาจจะคิดว่าไม้หนีบเหล่านี้อาจจะลอยน้ำได้นะครับ แต่คงลืมเรื่องน้ำหนักของดินน้ำมันไปนะครับ ที่เห็นนี่จมไปหนึ่งแล้วนะครับ มาดูน้องนิวกันบ้าง อุปกรณ์ที่เลือกคืออะไรครับ โอ้โห เป็นตุ๊กตาแมวนำโชคตัวเบ้อเร่อเลยครับ แบบนี้ลำบากแน่ๆ อ้าวโอ้โหจมซะแล้วล่ะครับแม่วางแรงไปหน่อย เดี๋ยวนะครับแล้วนั่นน้องลูกหินกำลังทำอะไรครับนั่น กำลังสวดมนต์ครับท่าทางจริงจังซะด้วยไม่ทราบว่าเชิญหลวงพ่อมากี่วัดแล้วครับนั่น รีบๆลอยครับเดี๋ยวเวลาจะหมดซะก่อน แม่น้องลูกหินนี่ใจเย็นน่าดูครับค่อยๆบรรจงวางแถมปั้นดินน้ำมันเป็นรูปทรงคล้ายเรือได้อย่างปาณีตอีกด้วยถือว่ามีหัวทางศิลปะเลยทีเดียวว่าแต่อุปกรณ์ที่จะวางนั้นคืออะไรครับ
หินของอ่ะหินไม่รอดแล้วหน้า
โอ้โหคุณผู้ชมครับนี่มันจานนี่ครับดูไม่เหมาะสมกับดินน้ำมันสักเท่าไหร่ไม่ทันไรน้ำก็ไหลเข้าไปเต็มแล้วล่ะครับแบบนี้ท่าทางจะรอดยากซะแล้วน้องลูกหิน และก็จมไปอย่างไม่ต้องสงสัยครับก็เพราะว่ามีขนาดที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงอีกทั้งมีเรื่องของน้ำหนักเข้ามาเกี่ยวข้องอีกบอกแล้วครับว่าคาถาไหนๆก็ช่วยอะไรไม่ได้ เพื่อนๆนี่ก็ไม่ตลกด้วยครับเพราะถือว่ายังทำกันไม่ได้เลย แต่เอ๊ะดูสิครับน้องลูกหินนี่ยังไม่เลิกจะภาวนาอีกบอกแล้วไงครับว่ามันไม่เกี่ยว มาถึงน้องบิวของเรากันบ้างครับคนแรกที่ค้นพบวิธีให้ดินน้ำมันลอยน้ำได้และที่เห็นนี่ก็ปั้นดินน้ำมันเป็นทรงสี่เหลี่ยมดูแข็งแรงดีมากและข้างในนั้นก็เป็นสบู่ครับน้ำหนักของสบู่บวกกับน้ำหนักของดินน้ำมันแล้วบอกได้ยากครับว่าจะจมหรือลอย แหมเสียดายครับนี่ขนาดคิดค้นวิธีได้เป็นคนแรกนะครับเนี่ยยังพลาดเลยครับ มาถึงคิวของน้องนิ่มกันบ้างครับ อ้าวเกิดอะไรขึ้นครับนั่น อ๋อที่แท้เวลาสำหรับการซ้อมนี่ก็หมดลงแล้วล่ะครับแต่ว่ายังเหลือเพื่อนอีกหลายคนที่หมดโอกาสซ้อม ตอนนี้ทุกคนก็รู้สึกกดดันอย่างแน่นอนครับได้ซ้อมเพียงแค่ครั้งเดียวแถมยังมีเพื่อนที่ไม่ได้ซ้อมอีกต่างหากลำบากซะแล้วล่ะครับภารกิจนี้
และนี่คือภารกิจที่3นะครับภารกิจเพื่อเหรียญทองของน้องๆป .3 โรงเรียนเฟื่องฟ้าวิทยาปทุมธานี และในห้องแห่งจินตนาการ
ทำได้หรือเปล่า
ทำไปได้เพียง 11 คน ต้องการ 20 ชิ้นนะครับ คนแรกของแพรวาจะเป็นไข่ไก่นะครับ
ไข่ไก่
แหมชิ้นแรกนี่ผ่านไปได้ครับ
ลอยได้แล้วครับ1ชิ้นครับ
แต่ลอยแบบปึ่มๆเลยนะ
นี่คือชิ้นที่1นะครับชิ้นที่2ครับเอาละครับปันปันนะครับ
ระวังลูก
ชิ้นที่สองเป็นกาวแท่งครับ
ค่อยๆนะครับนี่คือชิ้นที่2
วางลงไปลึกมากทีเดียวครับแบบนี้น้ำอาจจะเข้าไปได้นะครับ
ปันปันครับ
เกือบไปแล้วครับขอบดินน้ำมันนี่เสมอกับน้ำเลยทีเดียว
เอาละครับมาถึงคนที่3ครับดอม
น้องดอมกับตุ๊กตาไขลานจะทำได้หรือไม่
โอ้โห และชิ้นที่ 4 น้องอีฟครับ น้องอีฟเป็นถ้วยนะครับ
รอ
วางได้ครับ ข้างในเป็นแม็กนะครับเป็น
หนีบกระดาษ
ถ้าปั้นไม่ดีน้ำมีสิทธิ์รั่วได้นะครับ
แล้วจะค่อยๆวาง ที่เราเรียกว่าแม็กหนีบกระดาษเนี่ยนะครับ
วางแม็กแรงมากครับ ดินน้ำมันนี่จมไปเกือบมิดเลย ถ้าน้ำเข้าไปได้นี่จมแน่ๆครับอันตรายจริงๆ
น้ำเข้าไปแล้วนะครับน่ะ แต่ยังไม่จมครับ
แต่ยังไม่จมครับเพราะตอนนี้
แสดงว่าน้องๆมีวิธี
ใช่
น้ำเข้าแต่ยังไม่จม
เห็นแบบนี้เพื่อนๆก็รีบปั้นดินน้ำมันให้สูงขึ้นอีกครับแหมทำสูงๆเข้าไว้ปลอดภัยไว้ก่อนครับ คนที่6นี่วางดินน้ำมันลงไปก่อนเลยครับ และตามด้วยไม้บรรทัดเหล็กครับ ไม้บรรทัดนี่ผ่านไปอย่างเฉียดฉิวครับ
เอาละครับถ้าพร้อมแล้ววางครับ
คนที่7ดินน้ำมันกับลูกบอลครับ
โอ้เบาๆลูกเบาๆ
ถ้าพร้อมแล้ว วางได้เลยครับ
ชิ้นที่8ผ่านไปได้ครับ
มาแล้วครับ8ชิ้นครับตอนนี้ลอยอยู่นะครับเหนือน้ำ คนที่9คือ
นาฬิกาปลุกนะครับ
โอ้โหเป็นนาฬิกาที่อยู่ในมือนะครับถ้าพร้อมแล้ววางครับ
น้องชามนี่ยังไม่เคยลอยเลยนะครับจะทำได้หรือไม่ สำเร็จครับ
9คน9ชิ้นผ่านไปครับตอนนี้ คนที่10นิ่มครับ
รีโมทครับ
อ๋อเป็นรีโมทคอนโทรลนะครับ จะวางยังไงครับค่อยๆนะครับ จะวางดินน้ำมันก่อนนะครับ และค่อยๆวางรีโมทลงไปนะครับ
ไม่มีปัญหาครับ
แป้งจี่มาพร้อมหลอดไฟฟ้านะครับ วางได้ครับ
การวางนี่ถือเป็นสิ่งสำคัญนะครับต้องวางให้เบาที่สุด
โอ้โห
11 ชิ้นครับ11 ชิ้นผ่านไปถ้าพร้อม คนที่12เริ่มครับ
น้องบิวนี่เปลี่ยนมาเป็นถังน้ำครับถังใหญ่แถมไม่เคยลอยอีกแบบนี้จะทำได้ไหมครับเนี่ย
โอ้โหวางตรง เยี่ยมมากครับบิว และคนที่13ครับ แม็กครับ ที่อยู่ข้างในดินน้ำมันนี่ก็คือไม้หนีบนะครับ20 อัน
น้องแม็กนี่ปั้นเป็นรูปถ้วยตามเพื่อนๆครับและก็แหมได้ผลจริงๆครับ น้องลูกหินนี่มากับจานอีกแล้วครับ
จานนะครับ
คราวนี้จะมีคาถาอะไรอีกหรือเปล่ามาลุ้นกันครับ
พร้อมแล้วคนที่ 14
โอ้โห
เอาละครับ14 ชิ้นครับ
แม่แล้วดูครับไม่ต้องพึ่งคาถาก็ผ่านไปได้ รู้แบบนี้ใช้วิธีนี้ตั้งแต่ตอนซ้อมก็หมดเรื่องแล้วนะครับน้องลูกหิน
คนที่15ฟิล์มครับ อันนี้คือ รูบิกนะครับ
<laughs> ยังไม่ทันปล่อยมือนี่ก็จมไปครึ่งลูกแล้วนะครับอย่างนี้จะรอดไหมครับเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหปล่อยแรงมากครับจนของนี่จมเกือบจะมิดเลยนี่ยังโชคดีนะครับที่ยังทรงตัวอยู่ได้แหมหวาดเสียวกันเหลือเกิน
เอาละครับนี่คือคนที่16ช้อนส้อม วางครับ
ที่เห็นนี่ก็เป็นช้อนสแตนเลสซึ่งหนักมากนะครับแถมดินน้ำมันนั้นก็ก้อนใหญ่มากเลยทีเดียวจะพากันจมหรือเปล่าครับเนี่ย
หนักมากนะครับช้อนส้อมจะลอยได้ไหม ลอยได้ครับ คนที่17คิง
เป็นกล่องดินสอกับดินน้ำมันครับจะทำได้หรือไม่
วางครับ โอ้โหวางครับ คนที่18หมูตู้ครับ ซีดีที่ใส่อยู่ในกล่องใส่ซีดีนะครับ ระวังครับระวังชิ้นอื่นด้วยนะครับ ใช้การวางดินน้ำมันลงไปก่อนนะครับ และแผ่นซีดีนะครับ
แผ่นซีดีนี่ทำให้ดินน้ำมันมันเอียงนะครับแหมจะไหลลงน้ำหรือเปล่าครับนั่น
ลอยอยู่ได้ครับตอนนี้18ชิ้นไปแล้วครับ18ชิ้นไปแล้วครับเหลืออีก2ชิ้น2คนเท่านั้นครับ
อีก2ชิ้นครับจะให้อยู่หรือจะจมครับภารกิจนี้
อานนท์คือ สบู่นะครับ
สบู่
ชิ้นที่19ถ้าพร้อมแล้ววางครับ
สบู่นี่ยังไม่เคยมีใครทำได้เลยนะครับนี่เป็นการลองครั้งแรกของน้องอานนท์จะทำได้หรือไม่
นะ
เอาละครับยังไม่มั่นใจมีการ
กำลังจะจมไปด้านหนึ่งแล้วครับอย่างนี้นี่น้ำเข้าแน่ๆถ้าจมนี่เกมจบเลยนะครับน้องๆ น้องนี่ตั้งท่าลองดูมาอีกครั้งครับ แล้วก็วางไปได้จะจมไหมครับ ผ่านไปได้ครับ
19 ชิ้นครับตอนนี้ 19 ชิ้นเหลืออีก1ชิ้นเท่านั้นเหลืออีก1ชิ้นเท่านั้นครับ
กับคนสุดท้ายที่ยังไม่เคยทำสำเร็จครับเพื่อนๆนี่ก็ลุ้นไปด้วย
มันคืออะไรครับนิว อ๋อ แมวกวักญี่ปุ่น
เป็นแมวกวักญี่ปุ่นนะครับจะทำสำเร็จหรือไม่อยู่ที่นิวครับเชิญครับ
ชิ้นที่ 20 ตุ๊กตาแมวนำโชคจะนำโชคดีหรือว่าโชคร้ายมาให้มาเอาใจช่วยน้องนิวกันครับขออย่าให้จมเหมือนตอนซ้อมเลยนะครับ วางปุ๊บก็เอียงทันทีเลยครับแบบนี้จะจมหรือเปล่า
ผ่านครับตอนนี้
สำเร็จไปแล้วครับโอ้โหภารกิจสุดท้ายของน้องๆโรงเรียนเฟื่องฟ้าวิทยาเก่งมากครับน้องๆ
และตอนนี้ครับเฟื่องฟ้าวิทยารับไปเลยครับเหรียญทอง และทุนการศึกษาครับ 5,000 บาทจากไมโล 3 in 1 ซีเรียลครับ
จากความเสียสละความอดทนการร่วมใจกันฝ่าฟันอุปสรรคความมีน้ำใจความพยายามไม่ยอมแพ้ถึงแม้จะต้องซ้อมอีกสักกี่ครั้ง ทำให้น้องๆทั้ง 20 คนสามารถผ่านภารกิจทั้ง 3 นี้ไปได้ ขอยกนิ้วให้กับความเก่งยกห้องระดับเหรียญทองโรงเรียนเฟื่องฟ้าวิทยายอดเยี่ยมมากครับน้องๆ
และน้องๆเก่งแบบนี้นะครับเราขอมอบผลิตภัณฑ์ไมโล 3 in 1 ซีเรียลนะครับมอบให้1คันรถครับ
และเช่นเคยนะครับต้องขอขอบคุณชุดเครื่องนอนโตโต้ ชุดนักเรียนตราช้างแมมมอสจักรยาน LA บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป FF บ้านพัดสอนและไมโล 3 in 1 ซีเรียลครับ เอาละครับสำหรับในวันนี้นะครับเวลาหมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์ 4 โมงเย็นทางมนุนายทีวีแห่งนี้นะครับและในวันนี้พวกเราป.3 โรงเรียนเฟื่องฟ้าวิทยาจังหวัดปทุมธานีพวกเราทุกคน เก่งยกห้อง
สวัสดีครับ